แท้งตัวไหนจะทน damage ของ Hayate ได้นานที่สุด เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ฝากกด sub และกดกระดิ่งให้ Specheaw สู่ ห้าหมื่น sub ครับ สำหรับเซตไอเทมของ Hayate ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ ส่วนเซตไอเทมของแท้งนะครับ ก็จะเป็นเซตของ top เซิร์ฟเลยนะครับ แล้วก็มาที่ตัวแรกกับ Grakk ครับ และ Grakk ก็มี stack ถึง ยี่สิบ แล้วนะครับ Grakk ก็แทงไปที่ หกจุดสองเจ็ด วินาทีครับ ตัวต่อมาจะเป็นล็อกซี่ครับ ล็อกซี่ก็ทำเวลาไปที่ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง วินาทีครับ และก็ต่อมาที่อาต้าครับ อาต้าก็แทงไปที่ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง วินาทีครับ และตัวต่อมาก็คือต้นไม้อิฟเน็ตครับ อิฟเน็ตก็แทงไปที่ ห้าจุดสองสอง วินาทีครับ แล้วก็มาต่อกับอาดูอินครับ อาดูอินก็แทงไปที่ ห้าจุดหนึ่งสี่ วินาทีครับ ตัวต่อมาคือ Lumburr ครับ Lumburr ก็แทงไปที่ ห้าจุดสามแปด วินาทีครับ และมาต่อกันที่แท้งสายปั่น Mina ครับ Mina ก็แทงไปที่ ห้าจุดหนึ่งแปด วินาทีครับ มาต่อกันที่งัดถังงัดถังงัดถังงัด Buldum ก็แทงไปที่ ห้าจุดสี่เก้า วินาทีครับ ตัวต่อมาก็คือตีมี่ครับ ตีมี่ก็แทงไปที่ ห้าจุดสองหนึ่ง วินาทีครับ และก็ต่อมากับทาร่าครับ ทาร่าก็แทงไปที่ สี่จุดสองสอง วินาทีครับ ตัวต่อมาก็คือ Skud วันพันแมนครับ Skud ก็แทงไปที่ ห้าจุดหนึ่งสี่ วินาทีครับ มาต่อกันที่แท้งสายจับ Arum ครับ Arum ก็แทงไปที่ ห้าจุดสามแปด วินาทีครับ มาต่อกันที่ซีเนียลอาหารเช้า ซีเนียลก็แทงไปที่ สี่จุดห้าเก้า วินาทีครับ มาต่อกันที่ลุงวิโรจน์ที่มีสองชีวิตครับ ลุงวิโรจน์แทงไปที่ สิบจุดสี่หนึ่ง วินาทีครับ และมาต่อกันที่เทนครับ เทนก็แท้งไปที่ แปดจุดสองสี่ วินาทีครับ มาต่อกันที่โอมาครับ ตัวนี้ก็ปั่นได้เหมือน Mina เลย และโอมาก็แท้งไปที่ ห้าจุดหนึ่งหก วินาทีครับ มาต่อกันที่ Maloch ครับ ตัวนี้แพ้ทางฮายาเตะมากๆเลย Maloch ก็แท้งไปที่ สี่จุดห้าสี่ วินาทีครับ แล้วก็มาต่อกันที่ชักหน้าครับ ชักหน้าก็แท้งไปที่ ห้าจุดสามสาม วินาทีครับ โดนทุกคลิปเลยโตโร่อะโดนทุกคลิปจริงๆ โตโร่ก็ทำเวลาไปที่ ห้าจุดสองหก วินาทีครับ มาต่อกันที่ไอหุ่นกระป๋องครับ หุ่นกระป๋องก็แท้งไปที่ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง วินาทีครับ และตัวสุดท้ายของคลิปนี้ครับ หมึกย่างนั่นเอง และหมึกย่างของเราก็แท้งไปที่ สี่จุดห้าสี่ วินาทีครับ และนี่คือ สาม อันดับแท้งที่ทน damage Hayate ได้นานที่สุดครับ และใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าชานมไข่ไก่ให้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ